พอดลงตรงนู้นไปเอาปลาช่อนใหญ่นู่น นู่นไปเอาปลาช่อนใหญ่นู่น มาเดี๋ยวนะพาไปเอาปลาช่อนใหญ่นี่ เร็วๆนี่นี่เอาสวิงนี่ไปตักเอา มา มาเร็วๆ ไปลงที่เดิมพอดอ่ะ เออโอเค
เดี๋ยวมันจะตก
ไม่ตก
ตกนะสิ เอามาอย่างนี้
ไปไปตรงนู้นนะไปเอาปลาช่อนใหญ่นะโอเคไหม
โอเค
เห็นไหมตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้เหรอ
ปลาคอเนี่ยพี่น้องเห็นหรอพู
เอามาเร็ว
โอเคนะรู้เรื่องนะตักเป็นไหมตักเอาข้างหน้าตักอย่างนี้เลยนะ
โอเค
โอเคไป
จะหนักเหรอ มันจะหนักไหมเนี่ย
ไม่หนักนี่ลงตรงนี้นี่ มันลงไม่ได้ทางนู้นน่ะลงนี้เลยนี่ลงไปเลยนี่เห็นไหมหัวปลาช่อนใหญ่น่ะ
ตรงไปไป
นี่ลงไปนี่ลงได้ทำไมถึงลงไม่ได้
ลงได้เหรอ
เออตัวเนี้ยฮะแหละ ไปลงไป
ไม่เอา
นั่นน่ะหัวปลาช่อนใหญ่น่ะ ไป
ตรงนั้นน่ะ
นี่นี่นี่อยู่ข้างหน้าพอดน่ะ ลงไปข้างหน้าน่ะ ตักเอาทางบนหัวมันนะ
ตักเข้า โอเคก็ได้ มันใหญ่ ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวอีกนะ
ทำไมถึงไม่ไหว แบกลงไปแบกใส่บาแบกใส่บานี่อย่าทำตรงนั้น ทำได้พอทำได้ไปเลยแบกปลาช่อนใหญ่ให้แม่โนดู ไปสิขึ้นมาทำไม รู้เรื่องไหม นะเดี๋ยวน้าจะให้แบก ไป ไม่ต้องกลัวลงไป
ไม่เอา
ไม่เอาทำไม มันเอาไปเอาปลาคอเงี้ยวะ ไปหัน
ไม่เอา
กลัวทำไม
กลัวมันจะเหยียบแก้ว
อืมทีแรกทำไมไม่กลัวเหยียบแก้วล่ะทีนี้ทำไมมากลัวล่ะ
ไปไป เอาไป เดี๋ยว เอาปลาให้พอ เอากางเกงมา
เสื้อกางเกงที่ไหนมามามาใส่ให้นี่
ไปไปหาแม่โนล้างเถอะไป
มามาถอดใส่เสื้อนี่ไปภารกิจนี้ไม่สำเร็จใช่ไหม
ไม่
ฮะ
ไม่สำเร็จ
ภารกิจนี้ไม่สำเร็จครับลูกอัปปะโคใหญ่กลัวแม่ตี
ใครจะลงไปช่วย
ใครจะลงไปช่วย พอสคนเดียวนั่นแหละนี่ครับปะโคนี่ครับพี่น้อง
ไม่เอา ก็ไปตักเอามาสิ เร็ว ไปตักเอา
เห็นเหรอพี่น้องหัวปะโคนี่
เห็นตรงนี้อ่ะ
หืม
ตรงนี้อ่ะ ตรงนั้นนะ ก็ไปตักนะสิ
ดูปลาเลยพี่น้อง
ก็ไปตัก
ปลาบอลบูด
ก็ไปตักนะสิ
สูบน้ำเสื้อหนาพี่น้อง ปึกปลาว่ายขนาดเลย
มันลึกเนี่ย
สูบน้ำเสื้อหนา
ลึก มันลึกไปถึงนู้นเลยอะ
ไปไม่ลงก็ไปละล้าง ภารกิจนี้ไม่สำเร็จ ภารกิจปลาข้อใหญ่ไม่สำเร็จเลย ปลาข้อข้อใหญ่ก็ ปล่อยมานอนอยู่ตรงนี้นะครับปลาข้อใหญ่ เดี๋ยวมาเอาใหม่
ตรงนี้
เจ็บขาครับลงไม่ได้ นี่
เจ็บขาลงไม่ได้
มีเซียนตัวน้อยมาช่วยก็ไม่ได้เลยปลาช่อนใหญ่นี่ไปไปล้างเท่านั้นน่ะ ห้ามมาเล่นอีกนะ โอเคไหม
ไป
โอเคหรือไม่
ไม่
บรรยากาศบานๆพี่น้อง ภารกิจเอาปลาข้อน้อยปลาข้อใหญ่ไม่สำเร็จไปเลยไปให้แม่โนตีเลย ปลาข้อเยอะบ่ได้ซ้ำ
ปลาเอาปะล่ะ
ไม่ทำไม่ได้
พอทำ
ไปล้างให้มันละแม่
มันลงไปเอาปลาข้อเยอะมันเบาหัน
โม่ซอยบ่ได้เพราะว่านั่งตีนดำ
อ้าวบ่ได้เอายาอาหารนอกมาเหอะ
เอายาคลายเส้นมือดำเนี่ย ไปบลามาไปไว้
มันมีแต่ยาแก้ปวด
น้องพอดมาตรงนี้มันจะได้มีสายยาง เร็วๆไปตรงนู้น
เบิ่งลูก อันนี้แม่นะครับดูลูก
ไปครับไป จะมาถ่ายรูปกูให้
<laughs>